เมื่อคลิปที่แล้วผมได้บอกไว้ว่า ผมได้สามารถปรับ GAN 14 และ GAN 15 ให้เข้ากับมือตัวเองได้แล้ว วันนี้ผมจะมาแจกสูตรการ setting ว่าผมปรับเจ้า 2 ตัวนี้ไว้ระดับที่เท่าไหร่ และพร้อมบอกว่ามี cutting corner ที่เท่าไหร่ และ feeling เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PAWARUT Cuber อีกครั้งนะครับผมก็หลังจากที่ผมได้บอกไปเลยนะผมว่าวันนี้ผมจะมาแจก setting ของ GAN 14 และ GAN 15 นั่นเองผมว่าผมปรับไว้ระดับที่เท่าไหร่มันถึงเข้ามือกับผมและ cutting corner เป็นยังไงผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทีละลูกกันเลย ลูกแรกผมเป็น GAN 14 Maglev นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมก็ได้เคยบอกไปแล้วผมว่าลูกนี้นะผมมีปัญหาคือ setting ไม่เข้ากับตัวเองนี่เองนะผม แต่ว่าผมจะ setting เข้าตัวเองแล้วนะผม ซึ่งผมได้ตั้ง Center Travel นะผมไว้ที่ระดับที่ 3 นั่นเองนะผมแล้วก็ Tension เนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 5 นั่นเองนะครับผมซึ่ง Cutting Corner นะผมจะเป็นแบบนี้แล้วผมไปดู Cutting Corner กัน
แล้วถ้าเราไปใต้เอ้ย
ก็หลังจากที่คนได้เห็นไปเลยผมก็จะเห็นได้ว่ามันมี cutting corner ที่โอเคอยู่เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีจุดหนึ่งเนี่ยผมที่มันยังขัดไม่ได้นั่นเองนะผมแล้วก็ feeling ของตัวลูกนี้นะผมจะมีความนุ่มมากนะผมมันจะนุ่มๆแล้วก็คือมันจะลื่นๆไวๆผมแต่ว่า setting นี้ผมมันจะทำให้รูบิกเนี่ยสามารถคุมง่ายผมเพราะว่าtension เนี่ยมันจะแน่นนั่นเองนะครับผมมันทำให้คุมง่ายนั่นเองนะครับผม แล้วก็คือมันจะลื่นๆไวๆอยู่นะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละผมมันทำให้คุมง่ายเพราะว่า tension เนี่ยมันระดับเยอะนั่นเองนะครับผมมันทำให้คุมง่ายนั่นเองนะครับผม และนี่ก็เป็น setting ของเจ้า GAN 14 Maglev ของผมนะผม ซึ่งถามว่าจะตรงใจเลยไหมก็อาจจะยังไม่ใช่ครับผมเพราะว่ามันยังจะมี lock up อยู่นิดนึงนะผม แต่ว่ามันก็ตรงตามที่ผมชอบแล้วนั่นเองผมซึ่งที่ผมบอกว่าไม่ตรงใจก็คือมันยังมี lock up อยู่นั่นเองผมซึ่งวิธีการที่จะแก้ไหนก็คือ เราจะต้องทำความชินกับรูบิกลูกนี้โดยการเล่นบ่อยๆนั่นเองนะครับผม ต่อมาเป็นลูกนี้แล้วผมนี่ผม GAN 15 Maglev ซึ่ง เป๊ะครับผู้ชม Center Travel กับ Tension เนี่ยแบบเดียวกับ GAN 14 เลยก็คือ Center Travel ผมจะอยู่ที่ระดับที่ 3 แล้วก็ Tension เนี่ยจะอยู่ระดับที่ 5 นั่นเองนะผมแต่ว่า Feeling นะผมรู้สึกว่าลูกนี้เนี่ยมันจะ flow ยิ่งกว่า GAN 14 Maglev นั่นเองนะผู้ชม ใช่ feeling มันจะ flow กว่าแล้วก็ เหมือนกันเลยผมก็คือมันจะคุมง่ายผมแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะลื่นกว่า GAN 14 นะผู้ชม มันจะออกลื่นกว่า GAN 14 แต่ว่ามันก็แล้วแต่คน lube ด้วยผมว่าเขาจะ lube ให้ลูกนี้เนี่ยลื่นหรือช้านั่นเองนะครับผมซึ่งแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบแล้วนะผมก็คือมันคุมง่ายแล้วนั่นเองครับผมเป็นคนชอบรูบิกลื่นๆนะผม ก็ นั่นแล้วผม setting เดียวกับ GAN 14 Maglev เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู cutting corner ของเจ้า GAN 15 กันเลยครับ
เฮ้ย มันปวกปะเนี่ย มันคือตัวอะไรเนี่ย
ก็หลังจากที่ทุกคนเห็นไปแล้วผมซึ่งผมคิดว่ามันจะแข็งกว่า GAN 4 Maglev อยู่นิดนึงนะผมก็คือมันจะออกแรงเยอะกว่านั้นเองนะผมในเรื่องของ corner cutting นั่นเองผม ก็ตามนั้นเลยครับผม ถือว่าเป็น feel ที่ผมชอบเลยนั่นเองนะครับผม ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการ setting ว่าผม setting เจ้า GAN 14 กับ GAN 15 ไงผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะผมไม่ได้คลิปยาวมากก็เป็นประมาณนี้ผม setting นะผมก็อยู่ที่เลข 3 กับเลข 5 นั่นเองครับผมถ้าใครอยากได้ setting เดียวกับผมเนี่ยผม PAWARUT Cuber นะผมลองไปปรับดูกันได้เลยผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดและ subscribe ช่อง PAWARUT Cuber ด้วยแล้วก็ใครอยากทำอะไรอีกคอมเมนต์มาบอกได้ผมแล้วก็กด subscribe ลงไปด้วยนะผมนี่ผมตรงนี้เลยนะผมกดเข้าไปเลยนะผมก็ มีประมาณนี้ผมสวัสดีครับบ๊ายบาย